ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือ phasmophobia คู่มือที่จะทำให้คุณเข้าใจและสนุกกับการเล่น phasmophobia มากขึ้น ในวิดีโอนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Oni ผีผู้ชอบความพลุกพล่าน โดยภายในคู่มือเกมได้มีการพูดถึงไว้ดังนี้ Oni ชอบทำให้เหยื่อของมันกลัวมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่จะเริ่มโจมตี ส่วนมากมักจะพบเห็นพวกมันเฝ้าสถานที่ที่พวกมันตาย โดยมักจะพบเห็นแบบร่างกายภาพเป็นส่วนใหญ่ จุดแข็ง Oni จะตื่นตัวมากขึ้นเมื่อมีคนหลายคนอยู่ใกล้มัน และยังลดค่าสติของผู้คนอย่างรวดเร็ว เมื่อมันปรากฏตัวอีกด้วย จุดอ่อน Oni จะหายตัวน้อยกว่าปกติ เมื่อมันกำลังไล่ล่าเหยื่อของมัน หลักฐาน อี เอ็ม เอฟ ระดับ ห้า Freezing Temperatures และ Dot Projector จุดเด่นที่สำคัญของ Oni ก็คือ การที่มันจะตื่นตัวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อมีคนอยู่ใกล้ๆ ซึ่งการตื่นตัวของมันนั้นสังเกตได้จากอัตราการเกิด Interaction ที่สูง มีการเปิดปิดประตูหรือมีการโยนของอยู่บ่อยๆ นอกจากนี้ Oni ยังมีแนวโน้มที่จะเกิด Ghost Event บ่อยครั้งกว่าปกติอีกด้วย ซึ่ง Oni มักจะเลือกเกิด Ghost Event แบบปรากฏตัวเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าหากเกิด Ghost Event แบบที่ผีไม่ปรากฏตัว ก็จะไม่มีการเกิดควันผีหรือ Ghost Mist เหมือนกับผีทั่วไป ซึ่งกฎนี้ก็ยังรวมถึงบั๊กควันที่พุ่งเป็นทางตรงทะลุกำแพงในบางแผนที่อีกด้วย ทั้งนี้เพื่อป้องกันความสับสนถ้าหากผีเป็น Oni นั่นเอง ต่อมาก็คือ ถ้าหากเจอ Ghost Event แล้ว Ghost Event นั้นชนผู้เล่นจนมีเสียงแห่ขึ้นมา ค่าสติของผู้เล่นก็จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนผีทั่วไป ซึ่งก็ทำให้การโดน Ghost Event ชนใส่บ่อยๆ ก็ยิ่งทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการถูกล่ามากกว่าปกติเช่นกัน และจุดเด่นอย่างสุดท้ายของผีชนิดนี้ก็คือ ในระหว่างการล่า Oni จะมีช่วงที่มันปรากฏตัวนานกว่าช่วงที่มันหายตัว ดังคลิปตัวอย่างต่อไปนี้โดยความสามารถสองอย่างหลังนี้ เป็นความสามารถใหม่ที่เพิ่งมีการเพิ่มเข้ามาในแพตช์ เจ็ดจุดศูนย์ Apocalypse ส่วนความสามารถในการโยนสิ่งของด้วยแรงมากกว่าปกติ หรือ Super Throw นั้น ได้มีการย้ายความสามารถนี้ไปยัง Poltergeist แทน ทำให้ Oni ไม่มีความสามารถนี้อีกต่อไป สำหรับการทดสอบผีในความยากระดับ Nightmare นั้น ทำได้โดยการสังเกตพฤติกรรมของผี ถ้าหากผีมีความตื่นตัวค่อนข้างสูง มีการเกิด Interaction หรือ Ghost Event ที่ค่อนข้างบ่อย หรือบ่อย และผีมักจะโผล่มาเป็นตัว ก็ค่อนข้างมีความเป็นไปได้ที่จะเป็น Oni แต่ว่าในบางครั้ง Oni ก็อาจจะมีการเกิด Interaction หรือ Ghost Event น้อยครั้งกว่าปกติ จึงควรระวังในจุดนี้ไว้ด้วย รวมทั้งถ้าหากเจอ Ghost Event ชนใส่เพียง สองถึงสาม ครั้งแล้วผีล่าเลย ทั้งๆที่ค่าสติมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะเป็น Oni เช่นกัน ส่วนพฤติกรรมที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นกว่านั้นก็คือ การสังเกตการกระพริบของผีระหว่างการล่า ถ้าหากพบว่าผีมีช่วงที่ปรากฏตัวนานกว่าช่วงที่หายตัว ก็แสดงว่าเป็น Oni และถ้าหากเกิด Ghost Event แบบผีไม่ปรากฏตัว แล้วไม่เห็นควันผีหรือ Ghost Mist โผล่ขึ้นมาเลย ก็แสดงว่าเป็น Oni เช่นกัน สำหรับการรับมือนั้น ผู้เล่นควรระวังค่าสติลดจากการที่เกิด Ghost Event บ่อยๆ นอกนั้น ผู้เล่นก็สามารถที่จะรับมือเหมือนผีปกติได้เลย เพราะ Oni ก็เหมือนกับผีปกติที่จะล่าเมื่อค่าสติอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่มือ Phasmophobia ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ